ผู้ใหญ่ถ้าเขาด่าก็สาธุไว้เด้อผู้ใหญ่เด้อ
เขา
นี่
แม่ก็ได้เท่านั้น
ผู้ใหญ่เข้าไปผู้ใหญ่
อ่าบักไปร้องเรียนไปหมู่นั้นแต่ว่าลาก็อยู่ซื่อๆอยู่
อ่า
เขาคือเลือดร้อน
อ่ะก็แย่แล้วเขาเข้าไปเอ็ดเอง่เขา
แม
เนาะเขาก็สาธุมันยังย้อนไปหาเขา
อันนั้น
ก็สิไปก็คุยซะก่อนนะ
เขามันไม่ได้อาจารย์ไม่ได้เข้าไปเอ็ดเลยเขาเขาจะเอ็ดอันนั้นคือ
อืม อืม อืมใช่ผู้ใหญ่ซับซับมาหุ่งก็เด้อ
อืม
เอ้าเขามันมีแต่อันถ่าย
ขายดีไหมคะวันนี้เหรอวะ
เออขายดีจนมะละกอเหลือสองลูกนี่
เออ
อ่าขายดีมากผู้ใหญ่นี่ ทุกวันเลยถ้าอยู่นะคนจะมาอุดหนุนนี่เห็นไหมนี่คนมาอุดหนุนเต็มไปหมดนี่ยืนท่ารอท่านั่งท่านี่
จับบัตรคิวบ่
เออจับบัตรคิวบ่มีบัตรคิวน่ะจอง จองจอง คนนั้นก่อนคนนี้ก่อนค่อยก็สั่งค่อยก็ยังหาก็ได้กินนี้ เออ กินเสร็จนี้ส้มตำตำซา แซ่บแซ่บมึงเนี้ยมะฮุ่งสิบกิโลนะพี่น้องเหลือเท่านี้ละนี่เบิ่งแหน่นี่ค่อยก็จนงึด ปา ตอ ขายดีนะนี่ค่อยเซอร์เรามีเอ็ดเวพอแล้วเลยภูมิเจอ ค่อยเซอร์ปาตอ โอ้ยพอละงั้นเหอะเอ้ยแบบนี้เซอร์
งั้นมันแล้วไม่กินข้าวกันแล้ว
สิบกิโลแล้วเหลือสองน้อยเฮ้ยเบิ่งแหน่นี่
หาโอกาสยากเด้อได้กินตำบักหุ่งผู้ใหญ่จัก
เออนั่นละหาโอกาสเนี่ยเด้อได้กินตำบักหุ่งผู้ใหญ่จักนี่
ท่านบ่มากกอกนะ
<laughs> เห็นมากก็เกาะผู้
มาเด้อบอก
เห็นมากก็เกาะผู้ใหญ่ผู้อื่นจะมีจักเด้อเนาะ
อืม
มาเด้อมากิน
ผู้ใหญ่บ้านอื่นน่ะมีแต่มาจัก
คันมาแล้วคันย่ามไลฟ์สดแล้วครบเดียวตลอด
มาหุ่งขายแบบนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย มึงแม่นี่ผู้ใหญ่บ้านอื่นเขามีแต่มายืนจักมาหุ่งปอกๆนั่นนี่ได โอ้ย
จับแก้บี
โอ้ยเขาแต่งตัวบูมีรู้จักของผู้ใหญ่พู้นแล้วอันนี้เชอะ
บ่มี บ่มีเวลาไปตัดผม
อ้ายมีได้เวลาเขาไปตัดผมจักมาหุ่งลูกเดียวขายได้ขายดีสิบกิโลเหลือเท่านี้ละ โอ้ยคอยเราจะอ่อนเห็นขายดีเนี่ยนี้จะค่อยมีได้ผลแล้ว พอกระขายตำมะหุ่งคือเดียวนี้แล้ว โอ้ย โอ้ ค่อยก็มาเรียนแล้วล่ะสูตรกะ
พักอันนั้นสองมัด
เดี๋ยวก็จะไปเปิดอยู่ร้านบ้านกกตูมอยู่ค่ะ
ผักกาดดอก
สูตรนี้ก็มาเรียนแล้วยังไม่ไป ยังไม่ออกฝีมือเฉยๆถ้าออกฝีมือโอ้ยคงจะแข่งผู้ใหญ่โอ้ยไปมาก็โธ่จะไผ่เป็นไผ่แล้ว
สบาย เออเปิดหลายสาขาก็ดี
อ่าลูกน้องกับลูกศิษย์ดิจะไผ่เป็นไผ่แล้ว เห็นได้ไปเปิดนี่ เออค่อยก็มาเอาไปละเด้อสูตรเจ้านะ
ต้องให้
<laughs>
ต้องให้มีคนซิมเลยซิมซิมทุกวันทุกวัน
อะ เหรอเออดังนั้นมาสูตรอีกรอบสอง
เออ สูตรต้องซิม
เออ
ถ้าเจ้าของแซ่บก็แซ่บแล้ว
โอ้แบบนั้นเนาะ
เออสูตรนะบ่ต้องคิดอย่างมากมาย <laughs>
<laughs> โอ้ย
แซ่บบ่แซ่บก็ตามไปแล้วเขาก็ต้องแซ่บแหละ <laughs>
โอ้ <laughs> เออ
เออ
โอ้ยแบบนี้
ท่านว่าบ่แซ่บก็มาตามบ่แม่
อืม
<laughs>
ตำมาแม่ก็ครบสาวบาท
เออตำเอาเองนะคกซาบาท โอ้ปะเขาชุบเสื้อลายนะเลยเมียผู้ใหญ่
ใช่เลย
ก็ให้เอาเลยเอาที่พอใจ
เถอะถ้าเบิ่งเด้อมื้ออื่นนี้ค่อยละไปตำเอาเอง
มาตามมาเลย
อ่าค่อยก็ได้ได้สูตรไปแต่เจ้าอยู่ใด
แม่ค้าไม่วางดิ
เออ สูตรค่อยเรียบร้อยเลยเด้อสูตรค่อยได้แต่เจ้าถามเขาอีปานเบิ่ง
อืม
ถามเขาในยุเบิ่งเขาไปตำนะแซ่บแล้วบ่นะยุ
ใช่ทุกอย่างมันก็แซ่บเองแหล้ว
แซ่บคือเจ้าตำนี่เนาะ เออ ค่อย อืมมีค่อยตำนะแซ่บซ้ำเจ้าตำนะแล้วค่อยไปตำให้เขากินแล้วค่อยว่าเขาว่าเอาสูตรมาแต่เลยโอ้ยสูตรนี่มีผู้ใหญ่ค่อยไปเอาแต่เหิง
บ่ได้หวง
อืม ไม่ได้หวงไม่ได้ซื้อนะคะ สูตรผู้ใหญ่นี่ค่ะ
อืม มาคิดอีกเลย
ถ้าใครจะมาขอสูตรได้นะคะ
ถุงนึง มาคิดเผ็ดดีนะ
มาผ่านบ้านกกอกผู้ใหญ่ไม่ได้หวงสูตรตำมะละกอแซ่บ
เอาอีกอันนึง
นี่ค่ะ
เอาออกหาจะมาซะ
นี่ค่ะ สูตรตำมะฮุงผู้ใหญ่นี่โอ้โหถ้าใครผ่านมาขอได้สูตรไม่ได้ซื้อย่าหนิงไปถามแล้วบ้านกุบ้านอันเต่างอยไปถามสูตรเฮ้ยค่อยขอสูตรหน่อยจะขายเท่าไหร่
หมื่น
รู้ไหมมันว่าเท่าไหร่ ไม่หกพันป๋าค่อยเลยมาถามสูตรเมียผู้ใหญ่ เมียผู้ใหญ่ไปตำวันนั้นน่ะ อยู่ที่บ้านกกตูมตำให้นักเรียน ไปตำให้นักเรียนไปตำโรงทาน ค่อยก็ไปตำช่วย ค่อยได้กินว่าค่อยตื่นเช้ามาค่อยมาเลยถึงบ้านผู้ใหญ่กัก มาขอสูตรเรียบร้อย ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรไม่ให้ซื้อพอบาทได้สูตรไปเรียบร้อยค่ะ อ่าค่ะ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ฝากช่องหน่อยผู้ใหญ่ฝากช่องย่าหนิงหน่อยผู้ใหญ่
ฝากช่อง
มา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 
ฝากช่องย่าหนิงกกตูมบ่
กกอกกกอก
ย่าหนิงกกอกเนาะ
เขามาอยู่บ้านกกอกเด้มาอยู่บ้านกกอกก็อยู่กกอยู่กกตูมแต่ว่ามาอยู่บ้านกกอกก็เลยตั้งชื่อย่าหนิงกกอก
เออย่าหนิงกกอกถ้าย่าหนิงกกตูมระวังจะได้ออกนอกพื้นที่เด้อ
ค่ะ ค่ะ เออ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นย่าหนิงกกตูมอยู่ อีกอีกอีกนี่อีกไม่นานก็จะเปลี่ยน เดี๋ยวนี้ย่าหนิงกกอกก่อน เดี๋ยวก็เปลี่ยนค่ะสวัสดีค่ะ
คลายคลายเครียด
ติดตามด้วยนะคะ